The Voice Presented by True Move H 4G 3G และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย ยาวีกิฟต์ยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา True Smart Choice
You have to promise.
รอบ Knockout ของทีมโจอี้ 4 คนแรก
So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. ทำท่าบิดเบือน ดูแล้วเหมือนไก่อ่อน ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพง
เป็นสี่สาวที่พลังเสียงสุดยอดทั้ง 4 คนเลยนะคะ หนักใจแทนโค้ชโจอี้บอยมาก ๆ เลยค่ะ โค้ชสิงโตดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห ไม่มีคำอธิบายอื่นใดเลยนะครับ นอกจากจะบอกว่าคุณภาพคับเวทีมาก ตั้งแต่เพลงสากลที่ฝั่งคุณนีน่า แล้วก็เปอร์ติสร้องมา ซึ่งมันได้คุณภาพมาก ไม่รู้จะไปติอะไรเพราะมันดีไปหมดเลยนะครับ แล้วก็พอคุณแตงโมกับคุณไข่มุกขึ้นมา ผมก็นึกว่าคุณจะร้อง I Will Survive เพื่อที่จะไปแข่งกับเขา เฮ้ย ไม่เลย คุณก็ร้องลูกทุ่ง ขอบคุณมากเลย ขอบคุณพี่โจ้มากๆ ขอบคุณแตงโมกับไข่มุกที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ลูกทุ่งเราไม่ธรรมดาจริงๆ เป็นโชว์ที่เจ๋งมาก ขอบคุณมากๆที่ทำอะไรแบบนี้ออกมาให้ดูนะครับ ขอบคุณพี่โจ้มากๆ คุณภาพครับเวทีจริงๆครับ
ค่ะ ขอบคุณโค้ชสิงโตค่ะ โค้ชก้องล่ะคะ
จี๊ดหมดทุกคนเลยครับ ผมว่าชุดนี้เป็นชุดที่จี๊ดมากๆเลย โจอี้บอยได้วางยาตัวเองเอาไว้นะครับ เขาได้สร้างความหนักใจให้กับตัวเขาเอง <laughs> เขาจะทำยังไงต่อไป ถ้าเป็นผมผมจะหนักใจมากเลย เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยทำดีมากๆในแนวทางของตัวเองนะครับ นีน่าผมรู้สึกว่านีน่าเป็นนักร้องที่ร้องออกมาจากธรรมชาติได้ดีมากๆ ผมเชื่อว่าในวันต่อๆไปถ้านีน่าเก็บสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆ ผมว่านีน่าจะต้องโตไปเป็นนักร้องที่มีคุณภาพมากๆคนหนึ่งเลยของเมืองไทยครับ ส่วนปติดมีน้ำเสียงที่น่าอิจฉามาก คุณมีย่านความถี่ voice ของคุณตรงนี้มันได้เปรียบนักร้องคนอื่นๆ คุณร้องอะไรมันก็น่าฟังไปหมด เพราะว่าคุณมีน้ำเสียงที่มีเสน่ห์ ก็ร้องได้เพราะมากครับ ส่วน แตงโมที่ดีใจมากนะครับที่ ต้องขอบคุณโจ้ด้วยที่ steal แตงโมไว้แล้วแตงโมก็ยังอยู่ใน The Voice นะครับแล้วก็ดีใจจริงๆที่ได้ยินแตงโมร้องเพลงลูกทุ่ง ให้พวกเราได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง แล้ว พี่รู้สึกว่าเนี่ยแหละนักร้องลูกทุ่งตัวจริงเสียงจริงตัวจริงเนี่ยแหละครับแตงโม ก็มาปิดที่ไข่มุกนะครับก็ แต่ละคนที่ร้องมาก่อนไข่มุกนี่เขาก็แสบๆทั้งนั้นนะ พอมาเป็นไข่มุกนี่ก็ยังนึกเอ๊ะแล้วไข่มุกจะร้องไปอะไร แต่พอมาเป็นเพลงสำเนียงอีสานใช่ไหมครับ โอ้โหไข่มุกร้องได้มีเสน่ห์มาก ร้องได้แบบว่า เราไม่ได้หวั่นไหวกับทั้งสามท่านมหากาฬก่อนหน้านี้เลยไข่มุกก็ร้องออกมาเป็นธรรมชาติสบายๆแล้วก็น่าฟังแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยน้ำเสียงด้วยลีลาอาการที่ไข่มุกเป็น ถือว่าได้ โปรยเสน่ห์ออกมาได้น่าฟังมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณโค้ชก้องค่ะโค้ชเจ้าของทีมล่ะคะ
คือแจ๋วมากเลยอ่ะแจ๋วมากเลยอ่ะที่ได้เจอกันนะครับทั้ง4คนคือแต่ละคนก็จะคงมี จุดแต่ละจุดที่ตัวเองจะต้องไป ใช่ไหมอย่างนีน่าครับผมนีน่า มีพรสวรรค์ ที่ทำให้คุณเกิดมาเป็นนักร้องและมันสามารถพัฒนาไปได้ไกลมาก ทุกครั้งที่พี่พูดอะไร หนูก็จะทำได้หนูก็จะทำได้หนูก็จะทำได้ทั้งที่หนูเป็นเด็ก เปอร์ติสครับเปอร์ติสอย่างที่ทุกคน รู้จักเปอร์ติสก็คือว่ามีเสียงที่แปลกแตกต่างที่เราไม่เคยได้ยินกันมาก่อน มีความเจ๋งอยู่ตรงนั้นเลยสิ่งเดียวที่พยายามอยากจะให้เปอร์ติสมีคือ แรงที่มากขึ้นสุขภาพที่ดีแล้วแรงมันมากขึ้นคราวนี้มัน จะใช้อาวุธที่เธอจะมีได้อย่างมหากาฬเลยล่ะเท่านั้นเอง แตงโมก็ เป็นหนึ่งในนักร้องลูกทุ่งที่ พี่ก็ได้ยินมาตั้งแต่รอบแรกๆว่าผู้หญิงคนนี้ร้องลูกทุ่งเก่งมากเลยอะ เก่งแบบว่า ทุกเม็ดทุกตอนที่เราอยากจะได้ยินอย่างที่พี่เคย ชมหนูตั้งแต่รอบที่แล้วว่า เวลาเราฟังไปเราจินตนาการว่าเขาจะไปลงตรงไหนให้เราเซอร์ไพรส์แล้วหนูไปได้หมดเลยไปได้หมดเลยคือ เต็มไปด้วยรูปแบบของ กลิ่นลูกทุ่งแท้ๆจริงๆนะครับผม คนสุดท้ายครับไข่มุกก็ เขาเป็นคนหนึ่งที่มีเสียงที่แบบว่า เสียงที่ผมกดหันมาเร็วที่สุดเสียงที่แบบหนึ่งในเสียงที่ชอบมากๆหนึ่งคน นะครับผม เอาแล้วครับทั้ง4ท่าน เอาแล้วใช่ไหมครับคุณจอย
พร้อมไหมคะ โค้ชพร้อมนะคะ
พร้อมครับพร้อมพร้อมครับ
ค่ะถึงเวลาที่โค้ชโจยบอยจะต้องตัดสินแล้วค่ะว่าจะให้ใครผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดค่ะ
คนผ่านเข้าไปก็จะต้องไปเหนื่อยกันต่อนะครับ สู้กันต่อไปส่วนคนที่ออกไปแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ คนแรก ขอเป็น ประติดครับผม
ขอแสดงความยินดีกับคุณเปอร์ติดด้วยนะคะผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดค่ะ แต่ว่าทั้ง3คนยังมีโอกาสอยู่นะคะ ถึงเวลาที่โค้ชโจยบอยต้องเลือกแล้วค่ะว่าจะให้ใครเป็นอีกหนึ่งคนที่ผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดค่ะ
ขออนุญาตเลือก ไข่มุกครับผม
ขอแสดงความยินดีกับคุณไข่มุกด้วยนะคะผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดค่ะและต้องขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะคะให้กับคุณแตงโมและคุณนีน่าค่ะวันนี้ทุกคนสุดยอดมากๆค่ะ
เก่งมากเก่งมากขอบคุณครับ ขอบคุณครับเก่งมาก
การ Knockout 4คนแรกของแต่ละทีมผ่านไปแล้ว เหลืออีกทีมละ 4 คนที่จะต้องขึ้นเวทีและจะถูกเลือกแค่ทีมละ 2 ในรอบ Knockout สัปดาห์หน้า